ครับผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมา วัดหลวงพ่อโตนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม จะพามาชมบรรยากาศในวัดนะครับ วิวสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเข้าไปดูใน องค์พระประธานในวัดองค์ใหญ่ๆนะครับผม ว่าจะมีองค์ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปชมทุกท่านนะครับผมก็ วิวข้างในตั้งแต่ทางเข้าแล้วครับผม สวยงามมากครับ ทางเข้าก็สวยงามแล้วก็ ข้างในนี่ก็สวยงามนะครับ <coughs> เข้ามานี่ผมยังไม่ได้เข้าไปในโบสถ์เลยนะก็เดี๋ยวถ่ายวิวรอบๆให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับผม ก็ไปชมกันเลยครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับผม ไปกันเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับผมก็ จะมีสวนนะครับให้ถ่ายรูปนะครับผม อันนู้นก็กำลังสร้างนะครับนู้นหลังใหญ่ๆนู้นนะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ จุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม นี่ครับ อันนี้ พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับผม นี่ครับ วิวสวยงามมากครับผม นี่ครับ ก็ มีที่ถ่ายรูปสวยๆงามๆเลยครับ
กระโดด
อันนี้จะเป็นอยู่แถวแถวโรงอาหารนะครับผม นี่ก็จะมีปลาหลายตัวด้วยปลาเยอะด้วยครับก็มีหัวอาหารให้ นี่ครับความสวยงาม นี่ครับผม สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำอยู่บริเวณรอบนอกนะครับผม ก็จะมีที่นั่งให้นะครับ อันนี้ครับผมก็จะเป็นสระน้ำนะครับผมสระน้ำเป็นบ่อปลานะครับ บริเวณก็กว้างอยู่นะครับผม ก็จะมีแต่ปลาก็ให้อาหารได้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น โรงอาหารนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นโรงอาหารก็กินฟรีรับประทานฟรีนะครับผม ก็วิวก็จะดูทางด้านนู้นนะครับ ส่วนนี่ครับ ข้างขวาข้างหลังผมนี่ครับเนี่ย ก็จะเป็นองค์พระประธานใหญ่นะครับหลวงพ่อโตที่อยู่ ด้านบนนะครับผมจะเป็นองค์ใหญ่เดี๋ยวผม จะพาเข้าไปชมด้านในนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะ ก็เดี๋ยวจะลองไปชมอยู่ด้านใน แต่ตอนนี้ก็ ชมวิวรอบๆไปก่อนนะครับผมรอบนอกไปก่อนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมก็นี่ครับจะเป็น ที่เราจะเข้าไปสักการะนะครับผมก็เป็นองค์หลวงพ่อโตนะครับจะอยู่ ด้านในนี้นะครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับจะเป็นมูลนิธิข้างบนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะกราบสักการะ ด้านหน้านี้ก่อนครับก็จะเดินผ่านไปแล้วก็ไป หาองค์ ท่านองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม นี่ครับ
200 ตารางวารวมของที่ระลึกไปไหมครับเป็น300จะให้เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่โตครับไม่ได้ถูกนะครับ คุณดีใจครับ อนุโมทนาบุญครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับมาติดตัวกลับบ้านกันมาร่วมกันสานฝันให้กับคุณ ที่จัดตารางวา อนุโมทนาบุญกับคุณปีทิตากล้าหาญ มาถวายที่ดิน
อะไรวะ
100 ตารางวาครับอนุโมทนาบุญนะครับสวัสดีครับ
งง
โตมา
นี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะครับผม ไปกราบหลวงพ่อโตด้านในนะครับองค์ที่ใหญ่ๆนะครับอยู่ก็ด้านในนี่ครับไปกันเลยครับ นี่จะเป็นทางเดินเข้านะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเขาไม่มีหน้ากากอนามัยก็เข้ามาได้ครับเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยนะครับ มานำบุตรตัวกลับบ้านการเชิญได้จากนี้เลยนะครับซื้อที่ดินกันตารางวาละบาทเดียวเท่านั้นนะครับเชิญได้จากนี้เลยนะครับขออนุโมทนาบุญกับคุณ สุกรี คุณกฤษณา คุณกฤษสุมาและคุณ ชาลิสาสุภมงคลมาถวายที่ดิน100ตารางวาครับอนุโมทนาบุญนะครับสวัสดีครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่
สาธุมาก ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กราบสักการะมาทำบุญกับหลวงพ่อโตเรียบร้อยนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมก็จะเตรียมกลับนะครับ ผมก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผม ก็นี่ก็จะอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ใครอยากมาชมก็มานะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ bye bye ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม bye bye ครับ